ดุกดิก ช่วยนอนให้มันเป็นปกติหน่อยได้ไหม เอา เอา เอาแล้ว เอา เอาแล้ว เอา เอา ไหนสภาพ นอนต่ออีก อยากนอนแฮงแท้วะ ท่านอนแต่ละท่านี่ อื้อหือ ดุกดิกเอ้ย อะไรจะขนาดนั้นลูก อะไรจะขนาดนั้น ท้องแวบ นอนเหมือนหนูเลยนะแบบนี้ เหมือนหนูไม่เหมือนหมา ต่อ นอนเหมือนเมื่อยมาจากไหนฮะ นอนเยอะ นอนเยอะมาก นอนทั้งวี่ทั้งวัน เมื่อยไหม ทำไมหายใจฮุบฮับฮุบฮับอะ ดู เวลานอนจะหัวใจเต้นเร็วมาก หมาน้อยนี่เป็นเหมือนกันหมดบ่ เป็นเหมือนกันไหม กับดุกดิกไหมอะ เวลานอนแบบนี้ไหนลองยิ้มให้ดู <laughs> เอาแบบนี้ใช่ไหมดุกดิก <laughs> แบบนี้ใช่ไหม เหรอ นอน เมื่อกี้อะท่านอนเธออะ <laughs> ขนาดนอนยังง่วง ท่านอนเอ็นดูมากดู น่าเอ็นดูมาก เป็นตาซังเด้ ดุกดิกเอ้ย เป็นตากอด เป็นตาจูบ ขี้ร้ายอีหลี ขี้ร้ายอีหลี เอาขึ้นมานอนเนี่ย สละทิ้งแล้วเนี่ย เห็นไหม เธอกัดของแม่ สายไมค์แม่ ไม่มีอันที่จะพากย์เสียงแล้วเนี่ย ต่อก็ไม่ได้ <laughs> ใครกัดอะ ใครกัดของแม่ เธอดู ขาดแล้วต่อไม่ได้ รู้ไหมไมค์เนี่ย แม่อัดคลิป อะไร จะกัดต่ออีกเหรอ จะเอาให้พังเหรอดุกดิก หนูเนี่ย แม่ผิดเองที่เอาหนูขึ้นมาข้างบนเนี่ย แบบนี้ให้นอนข้างล่าง ทำไงอ่ะ เด็กดื้อ ดู ดู อีกละ ไม่เอา ไม่เอา ไปซื้อใหม่ละ ต้องได้ซื้อใหม่อีก โอ้ มีหมาน้อยเนี่ยควรจะรักษาเก็บไว้ให้ดีนะ <coughs> นะ ดู นอนอยู่ดีๆ ลุกขึ้นมาคอตั้งเลย พอเห็นสายอยากจะกัด ดูมัน ท่าตอนนี้กับท่าเมื่อกี้มาคนละอันกันเลยดุกดิก เหมือนคนละตัวกันเลยนะ เมื่อกี้เธอนอนเหมือนไม่มีแรงนะ ดูตอนนี้ที่หูตั้งเลยเนี่ย พอเห็นไอ้นี้ใช่ไหม อยากกัดไอ้นี้ใช่ไหม ดู ไม่ให้ นอน แม่จะไปนอนละ บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย FC หน่อยเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ <laughs>